สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของการเปิดให้ใช้งานโครงการคนละครึ่งนะครับ มาตรการเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทนะครับ โดยจะให้เราลงทะเบียนที่ www.konlakhrueng.com นะครับ ก็จำนวนสิทธิ์คงเหลือล่าสุดยังเหลืออีก2ล้าน8แสนกว่าสิทธิ์นะครับ ก็ตอนนี้ยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่นะครับ เพื่อรับสิทธิ์เงิน 150 บาทต่อวัน รวม 3,000 บาทต่อคนนะครับ ก็โครงการนี้เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 23 ตุลาคม เป็นวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ใช้จ่ายกับร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ก็ทีนี้ใครเนี่ยที่ยังไม่ลงทะเบียนไปลงทะเบียนก่อนนะฮะ การลงทะเบียนก็ไม่ยากนะครับ เข้าไปที่ www.konlakhrueng.com จากนั้นก็คลิกที่ลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ กรอกรหัส OTP ยืนยันตัวตน จากนั้นเนี่ยต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังนะครับ หรือ G Wallet มาลงทะเบียนไว้ที่เครื่อง เพื่อใช้เป็นกระเป๋าจ่ายเงินสำหรับ sync ข้อมูลกับประชาชนกับร้านค้านะครับ เงื่อนไขของโครงการนี้ก็คือสามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมเลยนะครับ ก็คือวันละ 150 บาทเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ก็ทบไปเรื่อยๆครับ พูดง่ายๆก็คือ 23 ตุลาถึง 31 ธันวา คุณสามารถใช้วันไหนก็ได้นะฮะจนกว่าจะครบ 3,000 บาท แต่ถ้าไม่ใช้ก็ทบไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ใช้เลยภายใน 14 วันไม่ใช้นะครับเขาตัดเลยนะครับ ลงทะเบียนแล้วไม่ใช้ตัดสิทธิ์นะฮะก็วิธีการค้นหาร้านค้าเนี่ยหลายคนอยากจะรู้ว่าโอเคมันใช้งานได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ คลิกตรงที่เมนูด้านขวาที่เขียนว่าค้นหาร้านค้านะครับตรงนี้นะฮะให้เราใส่ชื่อร้านก็ได้ที่เราอยากจะไปใช้แล้วดูว่าเขาลงทะเบียนไว้กับมาตรการนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยให้เราเลือกเมนูด้านล่างที่มีทั้งอาหารเครื่องดื่ม ร้านธงฟ้าโอท็อปสินค้าทั่วไปก็เลือกตามประเภทร้านที่จะไปใช้งานนะครับ หรือว่าจะเลือกตามพื้นที่ที่ใกล้ก็ได้ใน search ในช่อง search box ตรงนี้นะฮะก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็เลือกที่จะไปใช้งานตามร้านค้าทั่วไป แต่บอกไว้ก่อนว่า 7-Eleven หรือว่าร้านค้าที่เป็นแฟรนไชส์ร้านอาหารใหญ่ๆในห้างอย่างนี้ ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ และไม่สามารถใช้งานกับโครงการนี้ได้นะครับ จะใช้ได้ตามร้านชำทั่วไปที่ลงทะเบียนร้านธงฟ้าอย่างนี้ได้หมดนะฮะยังไงซะลองเข้าไปกดดูนะครับ ก่อนอื่นลงทะเบียนก่อนเลยนะครับ ก่อนที่สิทธิ์จะหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับ